ท่านผู้ชมด้วยนะครับท่านผู้ชมรับชมกันอยู่กับ JRBjame Gamer กันเหมือนเดิมครับ แล้วก็อยู่กับ GTA C นะ วันนี้เราจะมา ลิ้นพันกัน เราจะมาทำภารกิจที่2กันนะครับ ตัว R เราทดสอบก่อน อ๋อ ยังเข้าภารกิจไม่ได้ ฮัลโหล เรามาคุยกันนะสิครับ วางสายได้นะจริงๆ ก็วางไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็ไม่เสียงอะไรสักซองขอโทษด้วยครับ เพราะที่บ้านทำงานกันที่ผมบอกไปหลายๆคลิปเกมอื่น ก็หลายๆคนน่าเคยเล่น GTA ไปนะครับนะ หลายๆคนก็ เคยเล่นมาแล้ว พวกภารกิจก็ไม่ต้องดูเนาะ เราจะมาทำในเรื่องกันเลยตามในเรื่องกันเลยนะครับ มันให้เราภารกิจที่2นี่นะผมเล่นจนบ่อยมาก มันให้เราไป ตัดผม นะครับ แต่ตังเรามีแค่นี้ เราตัดผมตรงไงล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแฮ็กแล้วกันนะครับ เดี๋ยว part หน้าผมจะแฮ็กเป็น999เลยกัน นะฮะ เพื่อซื้อของได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลงจากรถเลย แฮกเกม GTA ผมแฮกเกม GTA ผมก็สอนไปแล้ว ก็สอนไปแล้วก็ ไปดูกันได้ครับ มันก็แฮกได้เหมือนกันนะ GTA เรามีอยู่360ใช่ไหม ตรงนี้ ลองตัดดูครับ 50เอาทรงดีๆกว่านี้ได้ไหมอะ ทรงไหนก็ได้ ได้หมดนาทีเนี้ย เอาเหลือ15 บาทนะครับ ลงไปเลย มา เราจะทำให้กระชับมิตร <laughs> ทำให้รวดเร็วขึ้น เพราะผมจะมีเวลาแคสเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ มันให้เรา เข้าไปในร้านพิซซ่า แล้วให้เราไปซื้อของอย่างหนึ่ง นะฮะ เร็วๆเถอะ ชมชิบ อยู่ลุกมองเข้าไปที่ร้านในร้านพิซซ่านั้น แล้วก็เดินเข้าไปซื้อของ ให้เป็นตัวล่อ ให้เราเป็นตัวล่อนะฮะ มึงก็ให้คุณเล่นสักทีเถอะครับ มึงมาตึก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 กินได้เลยเร็วๆเถอะ กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกวิ่งละ จ้ำครับ จ้ำ เรียบร้อยครับ เข้าไป เข้าไปซื้อของเลยเหลือ15 บาท มา เรารวยครับ เหลือ5 บาท ซื้อได้ให้หมดอ่ะ เอ้ยไม่ต้องหมดดิเชียแฮกไม่ได้ <laughs> ถือปืนมาได้อย่างแมนปาบปาบ ชีมันนี่เสร็จนะฮะแม่งยิงแล้วนะครับไปครับ มันมาแล้ว โอ้โห โอ้โห เราต้องรีบขับไปที่บ้านนะ ขับกลับบ้าน นี่อ๋อคนเซียนทำกันไอ้ยะ part แรกผมก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าใครโหลด GTA เป็นหรือ ทำยังไงถึงมันจะเล่นได้ครับ มาถามผมได้เลยนะครับ ผมมีวิธีง่ายๆนะครับ แต่ต้องใช้เวลาโหลดหน่อยนะ มา
Drop by and see Sweet. He been yapping on about that graffiti too. Later, homie.
เรดี้โฮมนะก็ภารกิจนี้ก็เสร็จไปอีกเรียบร้อยอีกภารกิจหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe